สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิดีโอทดสอบการใช้งาน Stylus นะคะ หรือว่าปากกา iPad ที่เราทำขึ้นเอง ใน YouTube จะมีวิธีการทำโดยใช้ ซองขนมนะคะ มาทำ อันนี้เราทำอีกรูปแบบหนึ่ง คือเราเอามาพันทั้งตัวด้ามหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ผ้านะคะ เศษผ้า ตัดมาอย่างนี้นะคะ เพื่อลดการเสียดสีนะคะ ตัวผ้าเนี่ยเราต้องใช้เนื้อผ้าที่บางนะคะ แล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราใช้สกอตเทปปิด อาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ เราลองมาดูว่าเวลานำไปใช้งานจะเป็นยังไงกันนะคะ จะลองมาวาดรูปกันดูนะคะ นี่นะคะ เมื่อเทียบกับใช้นิ้วมือนะคะ ความเร็วมันจะเป็นแบบไหนนะคะ เป็นไงนะคะ อันนี้เรา เป็นตัวปากกาเรานะคะ กับนิ้วมือนะคะ ก็นับว่าใช้ได้โอเคเลยนะคะ ลองมาดู แบบ เส้นเล็กๆดูบ้างนะคะ โอเคนะคะ หัวมันอาจจะใหญ่ไปหน่อยเวลาใช้มันก็ อาจจะไม่ได้ดั่งใจสักบ้างนะคะ แต่ก็ดีกว่าที่เราใช้มือวาดนะคะ มือวาดก็ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ต่างกันนะคะ ลองไปทำเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้อะไรเลย นอกจากเศษถุงขนม ด้ามปากกาหรือดินสอ แล้วก็เศษผ้าเก่าๆของเรานะคะ